ความเชื่อก็ต้องพูดถึงกันหน่อยนะคือมีคนคนหนึ่งไงไปขอพรจากศาลเจ้าที่หนึ่งเขาบอกว่าไปขอโชคขอลาภเนี่ยอย่างเดียวไม่พอ
จ้ะ
ฮะ
แล้วไปขอให้สุขสมหวังกับบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างแล้วเขาได้สิ่งนั้นกลับมาจริงๆครับ
อืม
ไปที่นี่ฮะศาลแม่กำปั่นพ่อปุ่นแม่ลำไยที่ตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
จ้ะ
จ้ะ
ไปถามคนคนนี้ครับนายสุภลักษณ์คงนาคเพนาก็เดินทางมาแก้บนที่ศาลแห่งนี้ คือตัวเขาเองนะเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง
อืม
อืม
มันหายไป
อ้าว
มันหนีเที่ยว
อืม
หายไปหลายวันไม่ยอมกลับเข้าบ้านฮะกลายเป็นแมวมีปัญหา
อ้าว โธ่
โอ้ย
ยังไงดียังไงดีคุณพี่แกก็เลยไปบนบานศาลกล่าวขอละกัน
อืม
ขอกับแม่กำปั่นบอกว่าให้พาแมวกลับบ้านหน่อยคิดถึงมัน
โอ
อืม
อ้ยากให้มันกลับบ้าน
เออ
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับ
ยังไง
ทำไมอะ
หลังจากไปขอบนบานเอาไว้ปรากฏว่ารุ่งเช้ามา แมวของพี่แกกลับมาบ้านเฉยเลย
อุ้ยเหลือเชื่อ
เฮ้ย
โอ้กลับมาแล้วกลับมาแล้วแมวจ๋าเมียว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 
โอ้
กลับมาบ้านแล้วครับทีนี้คุณพี่เขาทำยังไงดี
ย
ยังไงคะ
เฮ้ย อย่างนี้ต้องไปแก้บน
อา
ไปแก้บนเพราะว่าเราไปขอกับทาง
อ๋อ
ศาลแม่กำปั่นพ่อปุ่นแม่ลำไยเอาไว้
ค่ะ
อืม
แต่ไหนๆก็ไปแล้ว
ยังไงต่อ
<laughs> แม่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้
ยังไงยังไง
เออ
ขอเขย่าเซียมซี
อ๋อ
<laughs> นี่ หล่นแล้วหล่นแล้ว ก็ว่ากันไปนะมันเป็นความเชื่อของเขานะมันไม่ใช่ว่า
นี่
ทุกคนเนี่ยไปขอแล้วจะได้อย่างที่หวัง
เออค่ะ
ค่ะ
แล้วงวดนี้ผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าคุณจะไปตรงนั้นไปตรงนี้แล้วคุณจะได้โชคได้ลาภ
อืม
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันชัวร์มากที่สุดบนโลกใบนี้
ค่ะ ก็คือ
ถ้าคุณตั้งใจขยันทำมาหากินแล้วก็
อืม
เฮ้ยความร่ำรวยก็จะต้องวิ่งเข้าหาคุณอย่างแน่นอนขยันทำงานไว้ดีที่สุดครับ
อา
จ้าสู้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 
ใช่ค่ะ สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของความเชื่อมันก็เป็นเรื่องราวที่หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ใช่
จริง